ถ้าอยากขี่แลมโบกูก็ซื้อแลมโบไปแล้วไม่อยากขี่ไงอยากซื้อเครื่องจักรไงก็เลยซื้อเครื่องจักรนะจริง
แล้วถ้าอยากขี่มอไซค์คันใหม่ล่ะครับ
นี่ต้อง Giorno+ Giorno+ รุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ act มาหน้านี้จะเป็นเขาเรียกว่าฝาสูบนี่แหละทีเด็ดของแรงมันจะแรงต้องอยู่ที่ฝาสูบนะกูไม่ได้โม้ด้วยใครก็ได้นะกูฝากถึงไอ้นี่ด้วยนะอะไรนะประธานอะไรนะประธานวันสระบุรีอะไรนะ
6 6 5คนไหนที่อยากจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครกล้าพี่ลองมาหมดแล้วจะคนเก่งหรือคนใบคนที่พี่แดกไปตอนนี้มันฟ้องอาม่าตอนที่พี่ออกตัวและสาวสาวกรีดการที่รู้
โอเคครับขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยสายโลกทุกท่านวันนี้อยู่ผมแล้วสจวันเป็นไง บ้านหลังใหม่ ยังไม่ได้ซื้อเขาหรอกแต่ว่าทำทรงเข้ามาแอคนะ รวยปะ
รวยพี่
รถสไลด์อะอยากขี่รถสไลด์ไงเลยซื้อรถสไลด์ อยากขี่รถเบนซ์ได้ซื้อรถเบนซ์อะ
ไหนเบนซ์พี่
เนี่ย ไม่มีก็ซื้อรถสไลด์ไง
อ๋อโอเค
เออมึงจะซื้อปะล่ะเบนซ์อะกูพาไปซื้อพรุ่งนี้เลยปะล่ะ
เอาพี่ออกให้ผม
ใครขี่
ผมขี่เอง
มันเงินกูไง
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันเงินกูไงนี่ครับรถสไลด์ของผมแล้วก็นี่ครับอันผัดนะถ้าผมอยากขี่ Commuter ผมก็ซื้อ Commuter ครับอันนี้ผมอยากขี่อันผัดอันนี้ขิงนะบางคนบอกทำไมไม่ซื้อแลมโบมาขี่หล่อๆมันเขาแต่งตัวเท่ๆเหมือนเขาถ้าอยากขี่แลมโบกูก็ซื้อแลมโบไปแล้วไม่อยากขี่ไงอยากซื้อเครื่องจักรไงก็เลยซื้อเครื่องจักรนะขิง
แล้วถ้าอยากขี่มอไซค์คันใหม่ล่ะครับ
นี่ต้อง Giorno+ Giorno+ รุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ act ที่โม้ไว้ว่าจะแต่งฮะนี่กูพร้อมเลยเดี๋ยวแต่งให้ดูเลยเนี่ยดู เดี๋ยวแต่งสภาพนี้แล้วใครเอากระจังหน้ากูออกอะกระจังหน้ากูไปไหนอะเดี๋ยวกูเปิดกล้องปากเลยใครของกูออกเนี่ยมันต้องสภาพนี้นะครับมันเป็นรถเขาเรียกว่ารถทิปนะ
เอา ชอบทิปพี่ทิป
แบบแนวรถทิปเนี่ยอันดับแรกพามาดูเลย นี่คือของที่เราจะประกอบกันนี่พามาดูอันนี้ก่อนเลยท่อไอเสียท่อไม่ดังเราขับไม่ได้นี่ท่อไม่ดังเราขับไม่ได้อันนี้เป็นท่อของใครก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมแกะให้ดูผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะสั่งพวกมาพอดีซื้อจากอันนี้มารู้จักอันริมบึงปะ
อืม
อันริมบึงช่วงนี้กำลังมานะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเป็นไงนะก็เห็นเขาทำลีดไงก็เลยลองทักไปถามไอ้เหี้ยอันละลีนี่แม่งกูถามแล้วไม่เหี้ยอะไรไม่เสร็จสักทีโมโหนะก็เลยไปซื้อคนอื่นแม่งเลยหมั่นไส้นี่ท่อของใครไม่รู้เนี่ย อะไรวะเนี่ยอ่านว่าอะไรวะเนี่ยเปานครปฐม ไม่รู้ด้วยว่าแรงก็เปล่าเดี๋ยวให้ดูคอท่อด้วยนี่คอท่อคือเป็นอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวให้ดูนะนี่ สั่งพิเศษว่าต้องเจาะ AF มาด้วยถ้าไม่เจาะ AF ก็คือจบไม่ใช้นะครับนี่เห็นไหมครับนี่คอท่อใช้ประมาณนี้นี่ให้ดูบางคนถามว่าผมลูกอะไรนะอันนี้ผมบอกเลยว่าลูก66ชัก5นะ เอาไว้ขี่เล่นรถขี่เล่นแถวบ้านนี่ ดูด้วยถ้า66ชัก5แบบออกทริปไงแกะให้ดูที่แกะยากที่ไหนเลยคอท่อประมาณนี้ลีดเพราะว่าลีดเนี่ยมันให้ port มาเล็ก อันนี้เป็นรูเซนเซอร์เดิมที่ต้องใส่ จริงๆไม่ต้องใส่เฮียก็อุดไปเลยก็ได้อันนี้เป็นรูเขาเรียกว่ารู AF นะนี่เป็นคอสแตนเลสนะแล้วก็ท้ายเป็นท้ายธรรมดานะให้ดูกันเลยนี่มาให้ดูเรือนที่ใช้ด้วยนี่เรือนอันนี้คือนั่งแล้วนั่งแกะใหม่แบบให้มันดูนานนะ
อืม
ดูดิ ให้ดูเรือนที่ใช้นะบางคนถามว่าพี่ใช้เรือนอะไรครับพวกลูกใหญ่ลูกอะไรผมจะบอกเลยว่ามันเหมือนเวฟแหละครับ ใช้เหมือนเวฟเลยนะครับก็ใช้เป็นพวกเรือน CRF 250พวกนี้นะสำหรับลูก66นะนี่ให้ดูมาดูใกล้ๆนี่เรือนนี้ก็ประมาณ1,000 กว่าบาทครับเนี่ยไม่เกินนี้หรอกเนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูดิโอ้แกะยากเหลือเกินใครแรปไปวะเนี่ยเนี่ย ดูปาก เห็นไหม ดูด้านนี้ เนี่ยนะ ประมาณนี้ล้วงนิดหน่อยล้วงนิดหน่อยนะล้วงแค่เก็บผิวเก็บอะไรเฉยนะบางคนถามว่าล้วงอะไรเนียนขนาดนี้ CNC นะมันดูรวยดีจะพามาดูทีเนี้ยมีของอีกหลายอย่างนะเดี๋ยวจะให้ดูว่าเขาไอ้พวกรถพวกนี้มันต้องมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยมีนี่ด้วยสติ๊กเกอร์มาพามาดู อันนี้เป็นชาม ชามชุดนี้ได้อยู่ประมาณ1,000 กว่าบาท 2-3 พันไม่เกินนี้หรอกชามเนี่ยเห็นไหมชามนี้ก็ตรงนี้จะเป็นปาดทั่วไปนะแล้วก็อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าขูดร่องเม็ดนะบางคนถามว่าขูดร่องเม็ดเพื่ออะไรนะครับให้เม็ดมันวิ่งขึ้นมาสุดนะครับแล้วให้มันหนีบนะครับมันจะหนีบได้ให้สายพานมันขึ้นมาสุดนะอันนี้ร่องเม็ดนะผมก็ไม่มีความรู้หรอกนะครับอันนี้ก็เป็นทั่วไปนะครับนี่เห็นไหมครับอันนี้ก็ทำมาแค่1 2 3 4 5แสดงว่าคันนี้ใส่รถ5เม็ดนะ1 2 3 4 5เพราะอีกอันหนึ่งไม่ทำแสดงว่ารถคันนี้ใส่แค่5เม็ดชัดเจนนะเขาก็มี mark มีอะไรมาให้ตั้งเวลาเราซื้อของที่ช่างหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ควรถามเขานะครับว่าเฮ้ยตั้ง mark ชามตรงไหนไล่รถยังไงเลยถามเขาได้นะเขาไม่กัดหรอกนะครับถ้าไปไล่เองไม่แรงมาเปลืองรถนะครับเดี๋ยวพังนี่อันนี้เป็นชุดนี่มาดู ไอเนี่ยสำคัญนะ อันนี้จะเป็นชุดที่เอาไว้สตาร์ทรถลูกโตนะผมบอกไว้เลยนะก็คือจะเป็นมัดกับจานไฟเห็นไหม จะเป็นมัดไฟกับจานไฟ แบบใหญ่ชัดเจนอันนี้นี่ผมดูแล้วดูจากการทำอันนี้มาน่าจะเป็นของ PCX หรือเปล่าใหญ่ขนาดนี้น่าจะของ PCX นะผมคิดว่าเพราะว่าเขาล้วงตรงนี้ล้วงอะไรออกนะน่าจะเป็นของ PCX นะครับตัวนี้น่าจะใช้กันได้เลยเดี๋ยวผมดูนี่ก่อนกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะถ้าคนดูรู้ก็นั่นแหละตามนั้นแหละนะ
คอมเมนต์มาบอกหน่อย
นี่เอาไว้ติดเครื่องเอาง่ายๆไว้ติดเครื่อง เพราะว่าถ้าเป็นไอ้พวกไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ใช้ไดสตาร์ทมันจะใช้เขาเรียกว่าระบบนำพากระแสไฟนะใช้มัดไฟสตาร์ทมาอันนี้อะไรไม่รู้เนี่ยของ ช่างแมวนครปฐม นี่อันนี้เขาเรียกว่าตาน้ำนะเขาเรียกว่าตาน้ำใช่ปะ เป็นตัวกาฝากน้ำนะถ้าเรียกง่ายๆเป็นตัวกาฝากน้ำเป็นของช่างแมวนครปฐมอันนี้คือช่างอันเขาจัดให้มาแล้วก็นี่เสื้อสูบเดี๋ยวจะให้ดูเลย คนทั่วไปใช้เสื้อทั่วไปมันดูไม่นี่ไงเราใช้เสื้อ CNC เลยมันดูรวยเนี่ยพาดู แกะให้ดูนี่ไงดูด้วยดูด้วย นี่ไงนี่เป็นไงอันนี้ยังไม่ได้ขัดไม่ได้คว้านนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องมาขัดคว้านเองนะครับ เราต้องมาขัดคว้านแค่ตีปอกไว้เฉยนะปอกที่เลือกใช้ก็ต้องเป็นปอกค่อนข้างแข็งพอสมควรนะครับแล้วก็งานพวกนี้เนี่ยถ้าตีปอกไม่ดีนะวางบ่าไม่ดีมันชอบทรุดนะครับเพราะฉะนั้นให้ความสำคัญเรื่องบ่าวางนะตรงนี้เขาเรียกบ่าวางแล้วก็ปาดยกปอกปากสวยๆปาดสวยๆนะนี่อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรครับนี่ประมาณนี้เลยนี่เป็นเสื้อสูบ CNC ชัดเจนนะนี่เห็นไหมสวยไหม
อืมสวยอยู่พี่
สวยปะแต่อันนี้หยาบไปหน่อยนะจริงๆแล้วเก็บ finish ให้มัน สวยๆหน่อยก็ได้นะอันนี้ไม่ได้ใช้อะไรเยอะเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ยใช้ดอกพวกดอกบูโนสเก็บก็ได้เนี่ยถือว่าขอละถือว่าขอละนะครับใครเป็นเจ้าของงานก็ถือว่าขอละนะเก็บสวยๆหน่อยนะมันกัดแค่2หน้าอยู่แล้วเนี่ยมาหน้านี้จะเป็นเขาเรียกว่าฝาสูบนี่แหละทีเด็ดของแรงมันจะแรงต้องอยู่ที่ฝาสูบนะกูไม่ได้โม้ด้วยใครก็ได้นะกูฝากถึงไอ้นี่ด้วยนะอะไรนะประธานอะไรนะประธานวันสระบุรีอะไรน่ะ
อ๋อที่ขี่ลีช้าๆเอ้ยไม่ใช่
นั้นชวนกูไปบิดอยู่หลังเพื่อนเลยแม่งกูก็ไม่รู้ว่าขี่รถชมวิวหรือว่าอะไรบางทีกูก็งงนะขี่แบบไปรอตั้งนานอ่ะถามทำอะไรจอดเยี่ยวอยู่แล้วบอกงงนะขี่รถโคตรช้า เนี่ยเห็นไหมสจ ฝา24 20 66 ใช่หรือวะ24 20นี่ฝาจะเป็นอย่างนี้นะรูน้ำไม่ต้องใช้เลยรู้สึกว่าเขาไม่เจาะมาให้เลยนะไม่เนี่ยเห็นไหมมันไม่มีรูน้ำเขาเรียกว่าเป็นน้ำแยกหรือเปล่านะน่าจะเป็นน้ำแยกหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะน่าจะเป็นน้ำแยกนะครับ pot ก็อย่างนี้ครับเชื่อมเละเทะเลยครับเห็นไหมข้างในคือไม่มีอะไรเลยครับเราก็ต้องมาทำหน้าแปลนนะครับแล้วก็กัด pot ที่เครื่อง roller ของเรานะครับฝั่งไอเสียก็รูนี่เล็กเหลือเกินครับดูดิ เห็นรูไหมครับ
มากเลย
โอ้โหน่าสงสารจริงๆครับรูนี่เล็กกระต้อยร่อยนะครับผมข้างหลังก็ไม่ได้มีอะไรมากครับหลังวาล์วตรงนี้เชื่อมปิดมาหมดแล้วกันทะลุเชื่อมมาหมดแล้วนะครับ ก็ชัดเจนกันไปนะครับสำหรับฝาสูบพวกนี้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นวาล์วขนาด24 21แหละถ้าเราพูดง่ายๆเป็นวาล์ว24 21พร้อมใช้งานสำหรับลูก66เดี๋ยวเบ้าฝาเรา CNC ฮะแล้วก็ตรงนี้ก็ CNC หมดนะครับลูกสูบแล้วก็ CNC นะครับมา เฟืองท้ายที่ใช้นะครับ เราใช้เป็นเฟือง1945 หรือ 1944 ก็ได้แล้วแต่คนถนัดตามน้ำหนักตัวนะอันนี้คือเฟืองท้ายนะนี่มาด้วยกันเห็นไหมอันนี้ชุด Happy Meal แล้วก็อันนี้มีประเก็นแต่ผมไม่ใช้นะประเก็นเนี่ยไร้สาระประเก็นฝาประเก็นซีลเสื้อนี่ผมไม่ใช้เลยผมพูดจริงแต่สติ๊กเกอร์ต้องติดนะอ่านริมบึง
อืมทำไมไม่ใช้พี่
ก็ไม่ใช้ไงอันนี้มีลูกปืนปลายก้านมาให้ด้วยก็กูไม่อยากใช้อะ
อ๋อโอเค
เกะกะ ทากาวก็อยู่ส่วนอันนี้นะครับเป็นหัวฉีด
นั่นเลย
14C นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูหัวฉีดเนี่ยที่ใช้เป็นหัวฉีด 14C นะทั่วไปนะอันนี้เป็นหัวฉีดไม่ใช่มือสองหรอกเป็นหัวฉีดที่เขาน่าจะหลุด QC ออกมาแล้วก็ทำมาขายนะไอตัวนี้เป็น 14C ใช้ได้นะสบายๆเป็นหัวฉีดใหญ่นะนี่ชัดเจนทีเด็ดไม้ตายสุดท้ายเลยนะคือนี่ รถจะแรงไม่แรงอยู่ที่นี่แหละนี่ให้ดู เนี่ยรถจะลงพื้นไม่ลงพื้นเนี่ยเขาเรียกว่า torque หลัง สำหรับชาวสายพานนะอันนี้ผมพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะผมไม่ได้เก่งสายพานไงแต่ถ้าเวฟใครก็ได้ได้หมดนะแบบน้ำหนักเท่ากันนะได้หมดนะ นี่ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าชามกะโหลกหลัง อันนี้ชามกะโหลกหลังน่าจะเป็นของเดิม <laughs> ไอ้เหี้ยเขียนของเดิม
เดินชัดเจนพี่
นะน่าจะเป็นของเดิมแล้วก็อันนี้เขียนว่าโมแล้วนี่โมแล้วนะโมอะไรไม่รู้แต่โมข้างในเขาน่าจะมีวิธีโมสปริงอะไรพวกเนี้ยทำเขามีวิธีโมเขานะครับก็เขาจะต้องรื้อมาทำนี่ก็เหลือแค่ล้างนะครับโมแล้วเห็นไหมโมแล้วมันอย่างที่บอกครับไอ้สูตรพวกนี้ต้อง อยู่ที่โรงกลึงหรืออยู่ที่แต่ละที่เขาทำนะครับแต่เบื้องต้นเราก็เอามาใช้งานคันนี้เนี่ยให้โจทย์ว่าเป็นรถยกล้อแล้วก็รถขี่เล่นทางไกลเหนียวๆนะครับผมชอบยกล้อนะครับใครยกกับผมไหมล่ะแข่งกับผมไหมล่ะประมาณนี้ชุดนี้เบื้องต้นได้อยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาท เนี่ย30,000 กว่าบาท ไม่น่าใช่ป่ะกูมองดูแล้วน่าจะอยู่ประมาณ40,000 กว่า เพราะว่าข้อเหวี่ยงด้วยข้อเหวี่ยงไอ้ธงกำลังขึ้นอยู่แล้วก็มีลูกสูบอีกใช่ป่ะแคมอยู่ไหนวะเฮ้ย นี่แคมมีแคมด้วยอันนี้แคมที่เราใช้นะ บางคนถามว่าถ้าเป็นพวกลีดพวกอะไรเนี่ยผมใช้แคมอะไรนะผมก็จะใช้ของไอ้อันแล้วก็อันนี้ช่างอันก็ส่งมาให้ช่างอันริมบึงส่งมาให้เป็นของแมวเหงานะครับเป็นช่างแมวนครปฐมนะครับนี่ส่วนตัวผมไม่ได้รู้จักกับช่างแมวนะแต่ว่าเบื้องต้นตอนนั้นที่ว่าลูกชายเขารถล้มอ่ะ
อืม
เอ้ยกูประกาศบริจาคให้นะ แล้วกูก็โอนเงินไปบริจาคด้วยนะที่ว่าเขาไอ้เรื่องค่ารักษาพยาบาลอ่ะเฮ้ยกูโอนเป็นพันเลยฝั่ง FC เราโอนหลายหมื่นเลยนะวันนั้นอ่ะโอนกันเยอะเลยคนละ1,500 1,500หลายหมื่นอ่ะนะก็ฝากถึงช่างแมวด้วยแคมตัวเดียวให้ฟรีก็ได้ยัดเป็ดนะฝากถึงด้วยนะก็ขอบคุณมากครับแล้วก็สำหรับเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงติดตามชมตอนต่อไปได้เลยระหว่าง Giorno กูจะไปแดกลีดให้ดูไอ้สัตว์ไว้เจอกัน
ถ้าพี่ดังไปก็เชิญมึงอะเข้ามาฟ้องอ่ะพี่มีโอนยกล้อบาดหน้าอ่ะอยากจะท้าแข่งปะโถไอสัตว์ไม่กากมากอ่ะเจอหน้าหนีปะโถไอสัตว์ไอหาลากเล่นกูสะปวดหัวได้แบบนี้กูอยากจะบ้า พี่ขับรถแวนแวนว่าขี่ไปทุกที่แบบจนพี่ต้องตั้งแคมป์ว่าบรื่นพี่ขับรถแวนแวนว่าขี่ไปทุกสนามจน